ไหมทรงค่ะ สวัสดีค่ะ ไหมทรงค่ะแปลว่า สวัสดีค่ะนะคะ ก็คือเป็นคำทักทายภาษาไทยใหญ่นะคะ เพราะโมเป็นคนไทยใหญ่โมก็เลยขอทักทายเป็นภาษาไทยใหญ่ก่อนนะคะ ใครที่มาดูใหม่ๆ ก็อาจจะไม่ทราบว่าโมเป็นคนที่ไหนประเทศอะไร โมก็อยู่ในรัฐฉานประเทศเมียนมานะคะ เป็นคนไทยใหญ่ค่ะ วันนี้นะคะ เอาเมื่อไหนค่ะเฮาได้มาลัดแหนลองปีนพี่น้องใต้เฮาค่ะเฮ็ดสังแลอ่อนกันกว่าเข้าเฮ็ดการที่ในเมืองไทยห้ามนำในค่ะเนาะย้อน เอ่อก้อยหนาว่าค่ะเฮาได้แต่ลัดแหนภายไทยก้อยในค่ะเมื่อในได้แต่ลัดความไทยก้อยหัน วันนี้นะคะโมก็จะมาพูดถึงเรื่องทำไมชาวไทยใหญ่ถึงเข้าไปทำงานที่ไทยหรือหนีเข้าไทยกันเยอะนะคะ ก็จะขอพูดเป็นภาษาไทยทั้งคลิปเลยนะคะ จริงๆ การที่เราอยู่บ้านตัวเองหรือบ้านเกิดตัวเองนะคะ จะมีเป็นอะไรที่มีความสุขแล้วก็ ความสุขนั้นหาได้ยากมาก เพราะเราได้อยู่กับพ่อแม่คนที่เรารักแล้วก็กับธรรมชาติที่สมบูรณ์ และกับวัฒนธรรมที่สวยงามของเราเองนะคะ แต่เพียงแต่สิ่งเดียวเท่านั้นนะคะ ก็คือเราต้องระแวงตลอดนั่นก็คือสงครามนั่นเองค่ะ สามเหตุผลก็คือ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็ที่เจอ ที่มีที่มีประสบการณ์จากเพื่อนๆอะไรอย่างนี้นะคะโมก็จะมาเล่าสู่กันฟังเท่านั้นเองนะคะ อย่าไปซีเรียสนะคะ ก็หนึ่งก็คือเป็นเรื่องการเมืองนะคะสองก็จะเป็นไปตามญาติพี่น้องนะคะ สามก็จะเป็นยาเสพติดนั่นเองค่ะ เรื่องของสงครามในเมืองนะคะ ก็จะมีเกิดขึ้นตั้งแต่โมยังจำความได้เลยนะคะ และแม่ก็ชอบเล่าให้ฟังว่าตอนเด็ก ตอนยังโมยังไม่เกิดอะไรอย่างนี้ ตอนพี่รุ่นพี่ชายพี่สาวอย่างนี้อะไรอย่างนี้ก็จะมีสงครามตั้งแต่สงครามครั้งที่สองมานะคะ ก็จะมีสงครามมาเรื่อยๆนะคะ จากชาวไทยใหญ่แล้วเราจะอยู่กับสงครามมาตั้งแต่เล็กจนโตนะคะสำหรับชาวไทยใหญ่สงครามแล้วตอนตอนนี้ทุกวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดามากๆนะคะ ก็ เหตุผลแรกที่ชาวไทยใหญ่หนีเข้าไทยก็คือสงครามนั่นเองค่ะ ไม่ถึงมีสงครามตลอดนะคะ เพราะในรัฐฉานนั้น มีในรัฐฉานไม่ว่าจะเป็นรัฐอื่นๆอีกมากมายนะคะ ก็จะมีทหาร อย่างเช่นไทยใหญ่ก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะคะ เหนือกับดอยไตแลงนะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะอะไรก็ไม่ทราบทำให้สองกลุ่มไม่ถูกกันหรือยังไง โมก็ไม่แน่ใจแล้วทำให้เป็นเครื่องมือของคนอื่นอะไรอย่างนี้ แล้วเขาก็ต้องมาสู้รบกันเอง ส่วนผู้บ้านไหนที่มีผู้ชายสองคนนะคะ ก็คือเขาก็จะมาจับไปเกณฑ์ทหารแล้ว อาจจะได้กลับมาบ้านบ้างไม่ได้กลับบ้างนะคะ ก็ไม่แน่ใจทุกคนที่มีทหารคนที่มีลูกชายสองคนนะคะ คนหนึ่งก็จะหนีเข้าไทย หรือไม่ก็หนีไปบวชนั่นเองค่ะ แล้วพอไปทำทหารแล้วก็ไม่แน่ใจว่าถ้าหากว่าไปทำทหารแล้วมาสู้รบกันเองอย่างนี้ เขาก็ไม่ค่อยพอใจใช่ไหมคะ เขาอาจจะทำไปเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็ยอมหนีเข้าเมืองนะคะ ส่วนข้อที่สองนะคะ ก็คือไปกราบไปกับญาติพี่น้องนะคะ เพราะบางคนก็อาจจะมีป้าน้าอาลุงอยู่ที่โน่นหรือพี่สาวอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็เห็นว่าคนที่ไปเมืองไทยก่อนหน้าใช่ไหมคะ ไปก่อนหน้าแล้ว เขาก็ได้ส่งตังกลับมาได้กินได้นุ่งอะไรแบบสวยๆ เขาก็รู้สึกว่า อืมอยากจะไปด้วยอะไรอย่างนี้ เขาก็เลยพยายามทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้ไปทำงานที่ไทยนะคะ แล้วพอไปทำงานที่ไทยเขาก็จะหาเงินได้แล้วก็ส่งมาบ้านให้ญาติพี่น้องพ่อแม่ได้ภูมิใจนะคะ ถึงข้อที่สามนะคะ ก็คือยาเสพติด ยาเสพติดนะคะ ในรัฐฉานหรือไม่ว่าในรัฐอื่นๆโมเชื่อว่ายาเสพติดนี้คือรุนแรงมากสำหรับชาวไทยใหญ่เรานะคะ ก็จะเป็นในเมืองใหญ่ๆอาจจะไม่ค่อยมีนะคะ ถ้าตามชนบทหรือเมืองเล็กๆ แล้วก็ตามที่หมู่บ้านที่ห่างไกลความเจริญนะคะ เขาก็จะไม่ค่อยมีความรู้อะไรมากเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะ ก็เลยทำให้ยาเสพติด ยาเสพติดนี่คือระบาดแบบอย่างรุนแรงน่ากลัวมาก ก็ไม่ทราบจะทำยังไง พูดแล้วก็ขนลุกเลย <laughs> ก็เกี่ยวกับยาเสพติดนะคะ โมก็จะมาเล่าให้ฟังว่าโมมีเพื่อนหลายๆคนนะคะ บางคนก็ติดยาเสพติดนะคะ แล้วก็บางคนก็เสียชีวิตไป คนที่เก่งๆอะไรอย่างนี้ เขาก็จะมาติดกับยาเสพติด แล้วก็ไม่เป็นอันทำการทำงาน แล้วก็โมรู้สึกว่าเสียดายมากในชีวิตนี้ โมก็จะรู้สึกว่าโหทำไมยาเสพติดนี้ทำรุนแรงกับเราขนาดนี้อะไรเงี้ย มันก็เป็นเพราะว่าชาวบ้านเราหรือที่ตัวเราเองเราไม่มีความรู้ด้านนี้ ก็เลยพากันติดยาเสพติดนะคะ และถ้าหากว่าที่ใดมียาเสพติดนะคะ บ้านใดคนไหนคนหนึ่งเสพยาเสพติดนะคะ ก็จะไม่มีวันเจริญและไม่พอนะคะ ทำให้ครอบครัวแตกแยกอีกด้วย แต่บางคนนะคะ ติดยาเสพติดแล้วก็พออยู่ในรัฐฉานหรือในบ้านตัวเองเขาก็ยังติดอยู่ แล้วทีนี้พ่อแม่ก็เลยเอาไปที่ไทยส่งไปที่ไทยนะคะ แล้วก็ไปทำงานบางคนก็ถ้าหากไปไทยแล้วก็อยู่ที่นี่กับอยู่ที่ไทยต่างกันมากๆนะคะ บางคนก็ไปได้ดีได้เป็นที่โน่นแล้วบางคนก็กลับตัวกลับใจเป็นคนละคนนะคะ แล้ว ก็เลย ทำให้อีกเหตุผลหนึ่งก็คือเกี่ยวกับยาเสพติดนั่นเองค่ะ พูดถึงยาเสพติดแล้วก็ใจหายมากๆ เพราะว่าน่ากลัว น่ากลัวมาก น่ากลัวจริงๆ ส่วนมาก หลักๆนะคะ ก็จะเป็นสงครามนะคะ สองก็คือไปตามญาติพี่น้องนะคะ สามก็คือยาเสพติดนะคะ และเหตุผลย่อยๆต่อมานะคะ ก็บางคนก็ฐานะไม่ค่อยดีบ้างนะคะ บางคนก็จะ เกี่ยวกับการศึกษาอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าการศึกษาในรัฐฉานนะคะ หรือในเมียนมานะคะ ถ้าเป็นในเมืองหลวงของย่างกุ้งหรือมันทะเลนะคะ อาจจะเป็นอีกระดับหนึ่งเลยนะคะ จะแตกต่างกันมากกับไม่เหมือนในรัฐอื่นๆหรือรอบๆนะคะ ก็คือในรัฐฉานหรือที่อื่นๆที่ไม่ใช่ในเมืองหลวงย่างกุ้งหรือมันทะเลนะคะ ความ เอ่อ ความเจริญกับการศึกษาอะไรอย่างนี้ก็จะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ ถ้าหากคนที่เคยมาย่างกุ้งหรือมันทะเลแล้วอาจจะคิดว่าอ๋อในรัฐฉานในพม่าในเมียนมาเขาก็จะเจริญขึ้นเนาะอะไรอย่างนี้ จริงๆใช่ค่ะในเมืองใช่ค่ะ แต่ว่าในบ้านนอกนี้คือ คนละชั้นกันเลยนะคะ โมก็เคยเรียนถึงป ห้า ของ โรงเรียนรัฐบาลพม่านะคะ เพราะว่าชาวไทยใหญ่เราถูกบังคับให้เรียนในโรงเรียนรัฐพม่านะคะ ถ้าหากเราอยากจะเรียนภาษาของตนเองก็จะเป็นช่วงปิดเทอมเท่านั้นนะคะ และทีนี้โมก็จะจบแค่ป ห้า แล้วปอพอตอนเราเรียนถึงป ห้า ใช่ไหมคะ ตั้งแต่เราเด็กๆ เราอยากเรียนพม่าไหม เราไม่ได้อยากเรียน แต่ว่าเราถูกบังคับให้เรียน แล้วทีนี้ถูกบังคับให้เรียน แล้วพอมาเรียนเราก็ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ แล้วเป็นครูสอนพม่าสอน มาสอนเรา แล้วก็เป็นมีครูไทยใหญ่ด้วย อะไรอย่างนี้ แล้วพอเขามาสอนแล้วเราต้อง เราจำต้องท่องทั้งหมด ที่ในเล่มนั้นที่เราเรียน ไม่ ไม่ ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นป ห้า เราต้องเรียนถึงห้าเล่มหกเล่มใช่ไหมคะ เราจะต้องท่องให้หมดเลย เพราะความไม่เข้าใจของภาษาพม่านะคะ ก็คือการเรียนการสอนก็คือการท่องนั่นเอง แต่ ท่องไปก็เท่านั้นเราก็ไม่เข้าใจอยู่ดี โมก็เลยคิดว่า พี่สาวก็อยู่ที่ไทยด้วย เชิญส่วนตัวโมนะคะ ทำไมถึงไปไทย ก็คือพี่สาวจะไปอยู่ประเทศไทยไว้ก่อนแล้วนะคะ พี่สาวจะไปทำงานไว้แล้ว แล้วทีนี้โมก็มาคิดว่ากับการศึกษาที่นี่ แล้วทำไมเราต้องมาอยู่จมปลักอย่างนี้ แล้วพ่อแม่เราก็ต้องส่งตังเรียน แล้วทีนี้ส่งตังเรียนแล้วเราก็ไม่ได้อะไร อาจจะพูดได้นิดหน่อยหรือแค่นั้นนิดเล็กๆ แล้วจบไปแล้วเราจะไปทำงานอะไร โมก็เลยคิดว่า ขอปรึกษาพี่สาวแล้วก็พ่อแม่นะคะ บอกแม่บอกพ่อกับแม่ว่าขอไปไทยกับพี่สาวได้ไหม พ่อกับแม่ก็บอกว่าได้ ซึ่งเราก็ตัดสินใจไปเลย โมก็จะอยู่กับพี่สาว โดยส่วนตัวก็คือโมไปทำงานโมไปที่ไทยก็เพราะว่าไปกับพี่สาวนะคะ ก็มีมีอีกที่พี่น้องไทยที่ที่เข้ามาดูโมนะคะ ถามว่าเคยมาเรียนที่ไทยไหม เคยมาทำงานที่ไทยไหม ก็เคยนะคะ อยู่ที่ไทยกว่า สิบ กว่าปีนะคะ เพิ่งกลับมาไม่กี่ปีนี้เองค่ะ ย่อยๆต่อมาก็จะมีแค่ เกี่ยวกับการศึกษาแล้วก็ฐานะยากจนนะคะ นี่ก็คือโมไปอ่านเจอใน Google เว็บไซต์หนึ่งนะคะ ขอไม่บอกว่าเว็บไซต์อะไรนะคะ เห็นโมเชื่อว่าพี่น้องไทยส่วนมากก็คงอยากทราบว่าทำไมชาวไทยใหญ่ถึงหนีเข้าไทยกันเยอะนะคะ จริงๆก็มีผิดกฎหมายบ้าง ถูกกฎหมายบ้างนะคะ ก็ต้องขออภัยแทนชาวไทยใหญ่เราด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องไทยที่ดูแลเรา แล้วก็รักเราเหมือนญาติพี่น้องและไม่ทิ้งเรานะคะ ก็ขอบคุณ ประเทศไทยก็ประเทศไทยก็เหมือนบ้านที่สองของพวกเราชาวไทยใหญ่และรวมถึงตัวโมเองด้วยนะคะ อยากจะขอบคุณประเทศไทยอย่างสูงเลยค่ะ ขอบคุณประเทศไทยถ้าไม่มีประเทศไทยโมก็คงไม่มีวันนี้นะคะ ก็ ไม่ทราบจะขอบคุณยังไงก็คือรู้สึกว่าซาบซาบซึ้งกับประเทศไทยแล้วก็ชอบประเทศไทยมากๆ แล้วก็รักพี่น้องไทยมากๆนะคะ ก็ทำให้ทุกท่านรู้จักกันแล้วนะคะ ว่าทำไมพี่น้องชาวไทยใหญ่ถึงหนีเข้าไทยกันเยอะนะคะ อืมหวังว่าคลิปนี้คงไม่ซีเรียสเกินไปนะคะ ขอโมแค่เอามาเล่าแบบทำไม ตามข้อสงสัยเท่านั้นเองนะคะ ก็อยากให้พี่น้องไทยบางท่านได้ทราบอีก โมก็เลยเก็บ หัวข้อนี้ขึ้นมาทำถ่ายทำวันนี้ค่ะ ก็อยากจะขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคำติชม ตอนนี้ก็ติชมมาได้นะคะ โมก็ยังพูดไม่เก่ง หวังว่าทุกท่านคงชอบกับหัวข้อนี้นะคะ ทุกท่านคิดยังไงกับชาวไทยใหญ่ที่เข้าไปทำงานประเทศไทยนะคะ แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ โมก็จะ อ่านคอมเมนต์แล้วก็จะเก็บไว้เป็นความรู้นะคะว่า พี่น้องพี่น้องชาวไทยคิดยังไงกับพวกเราชาวไทยใหญ่นะคะ ก็อยากจะขอลาเพียงเท่าอยากจะขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ อย่าลืมติดตามให้กำลังใจโมด้วยนะคะ ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ ยินจมใหญ่ๆนำๆตีปันแห้งค่ะ ไม่ทรงค่ะ สวัสดีค่ะ